สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
คลิปนี้เป็นคลิปที่ สี่ร้อยยี่สิบ ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีตั้งค่าให้มือถือโชว์บนหน้าเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์นะ ก็ผมไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาเยอะแยะเลย แล้วไม่มีโปรแกรมไหนฟรีเลย ทั้งที่เขาเขียนว่าฟรี ฟรีดาวน์โหลด คงจะดาวน์โหลดมาฟรี แต่ว่าต้องเสียค่าโปรแกรมนะ จนผมเจอโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งชื่อว่า AnyMiro นะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าจะติดตั้งยังไงนะ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งค่ากัน ก่อนอื่นเราจะต้องไปดาวน์โหลดก่อนนะ ให้ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ว่า AnyMiro AnyMiro แล้วก็คลิกเข้าไปนะ นี่ไง AnyMiro เขาว่า Mirror Android Screen to พี ซี ลองดูมีตัวอื่นไหมอ่า ตัวนี้แหละ ลองเข้าไปดูนะ แล้วดูซิมันมีให้ดาวน์โหลดไหมเนี่ย มันบอกฟรีดาวน์โหลด แล้วมีให้ซื้อด้วยนะ อ่า ซื้อก็จะเป็นรุ่นโปรนะ แต่ถ้ารุ่นที่เราแค่ให้มันโชว์ขึ้นมาทำงานหน้าจอนิดหน่อยก็ใช้รุ่นฟรีดาวน์โหลดนี้ได้นะ เนี่ยดาวน์โหลดเสร็จแล้ว พอดาวน์โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่ดาวน์โหลดนะ เราก็ติ๊กข้างล่างนี้นะ My Computer เสร็จแล้วก็ทางซ้ายมือมันจะมีโฟลเดอร์ของดาวน์โหลดอยู่ นี่ไง เราก็ติ๊กไว้ที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะ ก็ขึ้นมาแล้วนี่ไง AnyMiro เป็นเวอร์ชัน English Setup นะ แล้วเราก็จะอ่า Copy หรือใครจะติดตั้งตรงนี้ก็ได้นะ ดับเบิลคลิกมันก็ติดตั้งวิ่งเข้าไปติดตั้งที่ไดรฟ์ C ให้เราแล้วนะครับ อ่า เราจะคลิกแล้วก็ Copy แล้วก็ไปที่เก็บไว้ที่ อ่า ที่ไดรฟ์ที่เดสก์ท็อปก่อนก็ได้เพื่อสะดวกในการติดตั้งนะครับ แล้วพอเราคลิกเพจมานะ เราวางมาที่เดสก์ท็อปก็จะคือตัวนี้ไง นี่ไง AnyMiro ตัวนี้แหละเป็นตัวที่จะติดตั้งต่อไปนะครับ อันนี้คือโปรแกรม Annie Miro นะ ที่เราไปดาวน์โหลดมา ซึ่งโปรแกรมตัวนี้มันดาวน์โหลดแล้วได้เลยนะ แต่โปรแกรมอื่นๆดาวน์โหลดแล้วมันก็ไม่ค่อยให้ดาวน์โหลดนะ พอดาวน์โหลดโปรแกรมอื่นดาวน์โหลดเสร็จแล้วติดตั้งเสร็จแล้วมันก็ถาม ถามเรื่องของการซื้อบ้าง ถามเรื่องของการ ต้องมีอะไรรหัสของเขา ก็เลยผมลบทิ้งไปหมดแล้ว ก็เอาตัวนี้มาติดตั้งเลยนะ เสร็จแล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป จริงๆ จริงๆตัวนี้เขาเขาบอกว่า มันมีตัวโปรนะ พอเราติ๊กเข้าไปมันก็จะต้องซื้อเหมือนกันตัวโปรนะ ก็น่าจะมีลูกเล่นเยอะกว่านี้ แต่ตัวที่เราใช้งานพื้นฐาน ก็คือสามารถที่จะแชร์หน้าจอมือถือขึ้นมาที่คอมพิวเตอร์ใช้ได้อยู่ปกติทุกอย่างเลยนะ อ่ะเรา install ไปนะ เขาก็บอกว่าเขากำลังดาวน์โหลด Annie Miro อยู่ กรุณาคอย อ่ะติดตั้งเสร็จแล้วนะ อ่ามันปิดไปแล้วนะ พอติดตั้งเสร็จปุ๊บนะ เขาก็จะมีไอคอนขึ้นมาตรงนี้คือ Annie Miro นะครับ เดี๋ยวเราก็จะดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อที่จะใช้งานต่อไป มันจะต้องตั้งค่าก่อนนะ ก็มีการเซตค่าที่มือถือ อ่ะ เราหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเราก็ดับเบิลคลิกที่โปรแกรมแล้วก็เข้าไป เข้าโปรแกรมนะ แล้วเลือก Android นะ อ่า แล้วแต่ของใครเป็นตัวไหนนะ iPad ก็เลือกอีกแบบหนึ่ง อ่า นี่ก็เป็นการเลือก Wi-Fi ให้ให้เลือก ยู เอส บี นะ ผมว่า ยู เอส บี จะง่ายกว่า พอ ยู เอส บี ปุ๊บ เราก็เสียบสาย ยู เอส บี เข้าไป อนุญาต นี่ไง มันก็หาแล้ว นี่ไง มันจะมีขั้นตอนขึ้นมาเลยว่าทำยังไงบ้าง อ่ะ เราก็ไปที่ตั้งค่า นี่ไง อันที่หนึ่งมันบอกว่าไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วก็ตั้งค่า แล้วไปข้างล่างนะ เกี่ยวกับโทรศัพท์นี่ไง จิ้มไปที่เกี่ยวโทรศัพท์ มันจะมีข้อมูลโทรศัพท์ขึ้นมาหมดเลย เห็นไหมฮะ อ่า ทีนี้สอง อันที่สองคือ Software Information ข้อมูลซอฟต์แวร์ เราจิ้มไป นี่ไง แล้วก็อันที่สามเขาบอกว่า build number build number ก็คือรหัส รหัสของรุ่น นี่ไง รุ่นนี้นะ พอ build number เขาบอกให้กดเจ็ดครั้ง เราก็จิ้มไปเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ไงเขาบอกว่าเปิดใช้งานผู้นักพัฒนาแล้ว นี่ไงเรียบร้อยแล้วก็ เราก็ กลับไป กลับไปข้างด้านหน้า กลับไปแล้วเราไปหานักพัฒนา กลับไป นี่ไง ทางเลือกพัฒนาขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ไม่มีนะ พอเรากดรหัสตัวนั้นปุ๊บมันก็ขึ้นมาเราเข้าไปที่นักพัฒนา เห็นไหมข้างบนเขาเปิดให้แล้วอันหนึ่ง ข้างล่างนี้เปิดเครื่องเสมอนี่ยังไม่เปิดนะเมื่อกี้เราเปิดเองนะให้เปิดเครื่องเสมออันที่สอง อันที่สามแก้ไข ยู เอส บี บกพร่อง นี่ไงแก้ไข จุดบกพร่อง ยู เอส บี ให้เปิดไว้สามอันสี่อัน ก็คือตรวจสอบผ่าน ยู เอส บี ให้เปิดแค่สี่อันนี้แล้วก็พอแล้ว ให้กด next ที่คอมพิวเตอร์นะ มือถือเสร็จแล้วเดี๋ยวกด next ที่คอมพิวเตอร์นี้ next ไป แล้วก็ เขาบอกว่า ได้แล้ว ยู เอส บี ใช้ได้แล้วเราก็กดเข้าไป พอเสร็จแล้วเราก็รีสตาร์ทเครื่องนะเสร็จแล้วเราก็เข้าโปรแกรมใหม่นะเสียบมือถือไว้ นี่ไง ได้ละ ของมือถือนะเราสั่งงานที่มือถือ นี่ไงเราสั่งงานที่มือถือมันก็เข้าได้หมดแล้วนี่ไง มันจะมาโชว์ที่หน้า เดสก์ท็อปแล้ว นะครับ ถ่ายรูปยังได้เลยนะนี่เปิดกล้องถ่ายรูปแล้วไปถ่ายได้หมดเลยนะครับ
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียด ของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้ สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ